กูนึกว่าหัวเข่ามันเนาะที่แรก <laughs> กูนึกว่าหัวเข่าไอ้โบ้ลดน้ำหนักกิโลในโบ้
ประมาณ
ลด
7-8 โลครับ
ฮะ
7-8 โล
โอ้ร่างกาย
น้ำหนักลดแต่อันนี้ไม่ลดเลยเนี่ยพี่ มันเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> ปา
มันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิม
เนี่ยกล้ามเนี่ยเป็นมัดเป็นมัดอยู่พี่น้องเอ้ยมันใหญ่แท้กล้ามเนี่ยลงกิโลแล้วเนี่ย
พอดีแล้วครับ
น้ำหนักพอดีนะปาด
กล้ามขาใหญ่ไหมพี่
อ่ะ
กล้ามขาใหญ่ไหม
กล้ามขาโบ้ใหญ่มากครับพี่ฮะพี่เหรอกระเทียมลงหัวเนาะนี่เขาเรียกว่ากระเทียมลงหัวปืดอีพอยแม่ปืดอีพอยแม่ปืดคนเบิดตัวไม่อยู่บางเดียวเนาะกระเทียมลงหัวเนาะนี่แหละครับ ที่เขาบอกว่ากระเทียมลงหัวกูนึกว่าหัวเข่ามันเนาะที่แรก <laughs> กูนึกว่าหัวเข่าไอ้โบ้เว้ยกูน่ะทีมงานเบิ่งครับใหญ่บ่กูนึกว่าตุบเข่ามันเนาะมึงเนี่ย <laughs> ป๊าดกูนึกว่าตุบเข่าบักบัวเอามือออกดิโบ้ป๊าดหัวเข่าแม่
จริงไหมครับที่เขาว่าคุณใหญ่จริงที่สุดในค่าย
ใหญ่ที่สุดในค่ายใช่ครับ
ผมเป็นรองของทุกคนนะครับ
โอ้ยอย่ามาล่วงด้วยกำลังพูดเรื่องเมียไอ้ดำเดินไปเดินมาเนี่ยเพิ่นเห็นบักโบ้เฮ้ยวนอยู่แปดเทียบเลยน้องแพมก็ได้พุ่นน่ะปาดเพิ่นอยากมาเบิ่งบักโบ้ปาดเอาโซ่โซ่โซ่คนกำลังแนมผู้สาวกำลังแนมปืดพุ่นผู้สาวแนมแพมปาดพุ่นน่ะ
คนยังมีสามขาเนาะ
คนสามขาเนาะแพมคนสามขาเมื่อน่ะไอ้เรียกว่าตุ้มเขาเนาะ
แม่นบ่
ปาดกูนึกว่าหัวเด็กหน่อยเนาะ
ลดน้ำหนักนะเนี่ย
เย่ไรเย่ไรมึงเอาตุ้มเขามึงออกได้บักสามขา